ได้เปล่ามันโดนในแลนเลยไง
เอาพี่แต่
ไอเดียวเนี่ยเฮีย
ยิงก่อนโอ้โห
แล้วมัน
ยอมรับไหมยอมรับไหม
เอาเรียบร้อยแล้วอย่างงี้
เจอกันด้วยโจน้อง
ร้อยแล้วนะเพิ่งปลดไปไปด้วยเฮีย
อายขอลาบวชไปต่างจังหวัด
โทษทีผมไม่ได้มีสร้อยเพชรห้อยอยู่บนคอมีแค่เพลงที่อยู่บนชาร์ตรถผมธรรมดาแต่ถ้าเมากันช้าก็อยู่บนยานผมมีแค่เพลงที่อยู่บนจอยอดวิวก็พอประมาณยอดเงินในธนาคารก็พอซื้อบ้านให้เธอมันนอน
เฮ้ยโจทำอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยโจน
ตังก่อนน้องเพื่อนสภาพ
มานั่ง โอ้ยเหี้ยแต่จะปลดก็ปลด แก่บ้ากามไปแก่บ้ากามแต่งตัวกามมากแต่งตัวกามมาก นี่หัวมัน ไอ้แก่บ้ากาม ไอ้แก่บ้ากามไอ้แก่บ้ากามแต่งตัวโคตรล็อกจิตแต่งตัวโคตรล็อกจิต มาเร็ว แต่งตัวปากแป้ง ว้า ถ้าเราใส่อันนี้เข้าไปแม่งตกใจกันเริ่ม ไอ้เหี้ย โอ้ยดูดิ
ไปพี่
อยากมีเมียเป็นนางนพมาศว่ะไอ้เหี้ย อยากมีเมียใส่ชุดไทยว่ะไอ้สัส ภาพไม่ตรง
เขาไม่ได้โดนชนไม่ใช่หรอ
ครับโดนชนหลาบอ๋อไม่น่าใช่
เนี่ยโจไอโจเนี่ยจำเสียงได้เลยอ่ะ
โจมึงทางในแลนด์หรอ
เนี่ยแจ้งใบเลยอ่ะเพราะว่ามันในแลนด์
แจ้งใบนะกูบอกก่อนมึงเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเนี่ย
ยืนเฉินยืนเฉยๆด้วยแล้วมัน
พี่ผมโดนพี่เฉินยิงครับพี่
ยืนข้างในโดนเลยอ่ะ
โดนพี่เฉินยิงครับพี่
เนี่ยโดนในแลนด์
ที่ไหนครับยืนอยู่กับพี่เฉินอยู่ตั้งนาน
เออเพราะเนี่ยโดนในแลนด์เลยอ่ะแฝกลองเช็ค
เฮ้ยพี่แวน
ในแลนด์เลยอ่ะ
มาปุ๊บมึงจะโดนใบอีกแล้วเหรอไอแวน
ไอโจดิทางในแลนด์เนี่ย
แฝกลองเช็คดูดิว่ามันโดนในแลนด์เลยไงมันเลยงงว่าเฮ้ยมันได้เปล่ามันโดนในแลนด์เลยไง
เอาพี่แต่
เดี๋ยวเนี่ย
ยิงก่อนโอ้โห
แล้วมัน
ยอมรับไหมยอมรับไหม
เอาเรียบร้อยแล้วอย่างงี้
ลาก่อนด้วยโจน้อง
ร้อยแล้วเพิ่งกดไปไปด้วยเฮีย
อายขอลาบวชไปต่างจังหวัด
เอาไปสำนึกได้นะ
สำนึก
สำนึกเหรอมึง
สำนึกครับพี่สำนึก พี่แฟกอย่าเลยครับพี่ ถ้าหนูโดนแบนแล้วหนูจะเอาอะไรกินครับพี่พี่แฟกครับพี่
ไงดูไว้เฉิน
พี่เหยินหนูจะเอาอะไรกินครับพี่พี่เหยินครับพี่
ขอร้องหรือเปล่า
ไอเดียแปลกนี่ทำไมเดีย
มันต้องทำโทษทางเนี้ย
ได้มันไม่สำนึกด้วยอ่ะมันทางไอแลนด์
ไม่สำนึกด้วยพี่หลง
พี่หลงครับพี่พี่หลงช่วยด้วยครับพี่
ใช่เพราะโยนทางไอแลนด์เลยอ่ะแล้วมันไม่สำนึกด้วยทางไอแลนด์เลยอ่ะ
พี่ก็แบนมันจริงเลย
ครับ อ่ะโอ้ย โอ้จะ นึกว่าบอสแวนมาบอสโจคงต้องไป
ก็ดีทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างทุกวันที่ผ่าน ไม่เห็นจะยากตรงไหน ก็เหมือนเมื่อก่อนฉันยังเหมือนเก่าแค่ความว่างเปล่าแค่ไม่มีเรา แล้วไง ยกเว้นเวลากลางคืนที่มองฟ้า ยกเว้นเวลาที่ฉันหลับตา ยกเว้นเวลาที่อยู่ลำพังมันยังคงมีน้ำตา ไม่มีเธอแค่นี้ทำให้ฉันจะทนไม่ได้ แค่บางทีที่อ่อนแอและอ่อนไหว คิดเรื่องเก่าๆเรื่องแค่นี้ ทำให้ฉันจะทนไม่ไหว แค่ทุกนาทียังเห็นเธออยู่ในใจ ฉันไม่เป็นไรเลย
Yeah คือมันก็ดีนะ แต่แค่บางทีอาจจะเหงาไปบ้างบางครั้งก็มีดื่มคนเดียว ตอนคืนวันเสาร์ในบ้านรูปคู่ของเราเธอยังจำได้ไหมอะวันนี้มาดูเฉาไปมาก ฉันดูแลมันเอาไว้อย่างดี แต่บางทีเผลอเอาความเหงาไปลาด ก็พูดก็เหลาไปนั่น คงเป็นเพราะดื่มไปมาก เจ็บปวดไปทั่วทั้งตัวไม่ได้หวังให้เธอจะไม่เห็นใจบ้าง ฉันทำได้เพียงเข้าใจ ไม่มีคำไหนมาอ้างจะเหงาจะเจ็บจะปวดแค่ไหน แต่ฉันเองคงทนได้บ้าง
ยกเว้นเวลากลางคืนที่มองฟ้า ยกเว้นเวลาที่ฉันหลับตา ยกเว้นเวลาที่อยู่ลำพังมันยังคงมีน้ำตา ไม่มีเธอแค่นี้ทำให้ฉันจะทนไม่ได้ แค่บางทีที่อ่อนแอและอ่อนไหว คิดเรื่องเก่าๆเรื่องแค่นี้ ทำให้ฉันจะทนไม่ไหว แค่ทุกนาทียังเห็นเธออยู่ในใจ ฉันไม่เป็นไรเลย
สู้สงสัยวันนี้ต้องเลื่อนไปอีกแล้วว่ะ
มึงรับแหล่เหรอไอ้สัส เอา ไม่กูให้เขาแบนจริงแค่นั้นอะ
เอาพี่ไม่เอาดิ
ครับพี่
พี่ไม่เอาดิพี่
แทงในแลนอ่ะโดนแล้วไอ้เหี้ย
โจมเป็นไรโดนใบแล้วเหรอลาก่อนน้อง
พี่ส่งชื่อเราไปแล้วอ่ะ
ต้องชื่อไปแบนอีกรอบเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้แวนมึงยิงกูทำไม
คืออะไร
รู้นะ
เหี้ยอะไร
เจอกันนะครับคนดูเดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ฝากดูช่องพี่ชายผมด้วยแล้วกันเขาเพิ่งโดนปลดแบน เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะขึ้น stream ช้านะครับเพราะว่ามีอาการ ค่อนข้างที่จะ ขอไปกินข้าวกับครอบครัวก่อนนะครับพรุ่งนี้โอเคว่าคนดูเจอพรุ่งนี้นะครับ ไม่ได้ร้องไห้นะครับแล้วก็อย่าไปพิมพ์อะไรให้โดนกูโดนแบนนะไอ้เหี้ยกูอยู่อย่างงี้ก็ดีอยู่แล้วเจอกันบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ รักคนดูทุกคนบ๊ายบาย หนีไปแดกเหล้าโอ้โหกูมาก็ปวดหัวเลยไอ้เหี้ยพวกนี้ว่าสงกรานต์แม่งอยากจะด่ากูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย จิตใจพวกมันเลวทราม ไอ้เหี้ย เจอกันครับบ๊ายบาย
เสือกมาคอยแซะมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่เลียวแหละตลกไรพวกมันโนที่แม่งมากรีดเบาเล่นรหัสพระเจ้ากูกอดแห่ในเวกูฉีดเข้าเส้นและแชมป์26สมัยและใครมึงจับ